พวกเรากลุ่มความรู้ไม่ท่วมหัวเอาตัวก็ไม่รอด จะมานำเสนอ Google TensorFlow ค่ะ ความหมายของ TensorFlow นะคะ TensorFlow เป็น binary ที่ใช้สำหรับพัฒนา Machine Learning เป็น Open Source ที่พัฒนาโดย Google โดย Google ได้ปล่อย TensorFlow ซึ่งเป็น binary สำหรับใช้พัฒนา Machine Learning ที่ใช้งานกันใน Google เอง ให้กลายเป็นโปรแกรม Open Source และมาพร้อมกับ TensorBoard ซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองการทำงานของกระบวนการ Learning ของ TensorFlow ด้วยค่ะ TensorFlow สามารถรองรับทั้ง Python 2 และ Python 3 และยังรองรับทั้ง Windows Mac OS และ Linux ระบบมือถือทั้ง iOS และ Android ระบบ Cloud หรือเว็บเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ด้วยค่ะ
ในส่วนของการ install TensorFlow นะครับ รันบน CPU ครับ เปิด Command Line ขึ้นมานะครับ พิมพ์ pip install TensorFlow ครับ รันบน GPU เปิด Command Line ขึ้นมาแล้วใช้คำสั่งตามนี้ครับ ส่วนต่อมาครับก็คือส่วนของสถาปัตยกรรม TensorFlow ครับ ด้านสถาปัตยกรรมนะครับ จะถูกแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 นะครับ การเตรียมการประมวลผลของข้อมูล 2 นะครับ การสร้างแบบจำลอง 3 นะครับ การฝึกและการประเมินแบบจำลองครับ ชื่อของ TensorFlow นะครับ มาจากการที่ TensorFlow รับข้อมูลเป็น array หลายมิติ หรือที่เรียกกันว่า Tensor นะครับ และเรามีหน้าที่จัดเรียงลำดับการประมวลผลของ flowchart หรือที่เรียกกันว่ากราฟนะครับ ข้อมูลจะถูกป้อนไปก็จะผ่านนะครับ กระบวนการจนออกมาเป็นผลลัพธ์หรือที่เรียกว่า output ครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของการใช้งานนะคะ ใน import ก็คือการเรียกใช้เครื่องมือต่างๆ ในตัวอย่างนี้จะมีการเรียกใช้ numpy TensorFlow และ pyplot กำหนดค่าเป็น 5 และ 10 ค่ะ มีน้อยเท่ากับ 0.4 แล้วใช้คำสั่ง plt.plot ใช้สร้างกราฟแบบจุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ plt.show แสดงกราฟค่ะ กราฟจะมีลักษณะเป็นเชิงเส้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการสร้าง neural network ด้วย TensorFlow ให้มีการ train ค่ากำหนดให้มีค่า loop เป็น 1,000 loop ดังรูปเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะแสดงเป็นตัวเลขนะคะ ค่ะ พอร์ตกราฟแสดงการเปรียบเทียบการ train ใกล้เคียงกับค่าที่กำหนดไว้ .r เป็นการกำหนดให้ค่า train แสดงเป็นจุดสีแดงในกราฟดังรูปนะคะ โดยกราฟแสดงให้เห็นถึงผลการ train ว่ามีค่าใกล้เคียงกับค่าที่กำหนดไว้ สังเกตจากพื้นที่จุดสีแดงกลับไปทับกับจุดสีน้ำเงินค่ะ
Colab Colaboratory เป็นสภาพแวดล้อมสมุดบันทึก Jupyter ฟรีที่ไม่ต้องมีการตั้งค่า และทำงานทั้งหมดในระบบคลาวด์ ทำให้คุณสามารถรันโค้ด TensorFlow ในเบราว์เซอร์ของคุณได้โดยคลิกเดียวเรียนรู้เพิ่มเติม TensorBoard ชุดเครื่องมือการแสดงภาพเพื่อทำความเข้าใจ แก้ไขข้อบกพร่อง และเพิ่มประสิทธิภาพโปรแกรม TensorFlow WhatIf เครื่องมือสำหรับการตรวจสอบโมเดล Machine Learning แบบไม่ต้องใช้รหัส มีประโยชน์สำหรับการทำความเข้าใจโมเดล การดีบั๊ก และความเป็นธรรม มีจำหน่ายใน TensorBoard และโน้ตบุ๊ก Jupyter หรือ Colab MLPerf ชุดมาตรฐาน ML แบบกว้างขวางสำหรับการวัดประสิทธิภาพของเฟรมเวิร์กซอฟต์แวร์ ML ตัวเร่งฮาร์ดแวร์ ML และแพลตฟอร์มคลาวด์ Seurat เป็นคอมไพเลอร์เฉพาะโดเมนสำหรับพีชคณิตเชิงเส้นที่เพิ่มประสิทธิภาพการคำนวณ TensorFlow ผลลัพธ์คือการปรับปรุงความเร็วการใช้หน่วยความจำและความสามารถในการพกพาบนเซิร์ฟเวอร์และแพลตฟอร์มมือถือ สนามเด็กเล่น TensorFlow คนจรจัดที่มีเครือข่ายบริษัทในเบราว์เซอร์ของคุณ ไม่ต้องกังวลว่าคุณไม่สามารถทำลายมันได้
เครื่องมือของ TensorFlow นะคะ TensorFlow Research Cloud เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้นักวิจัยสามารถสมัครเพื่อเข้าถึงคลัสเตอร์ของ Cloud TPU มากกว่า 1,000 ตัวได้ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพื่อช่วยเร่งการพัฒนาใหม่ ๆ ในการวิจัยได้นะคะ MLIR เป็นกรอบการแทนค่ากลางและคอมไพเลอร์ใหม่ค่ะ รายการอัลกอริทึมเด่น ๆ ที่ TensorFlow รองรับนะคะ หน้านี้จะเป็นอัลกอริทึมของ TensorFlow นะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ